นี่เป็นอีกหนึ่งวิดีโอนะครับที่ลุงแมวอยากจะทำมากๆเลยนะ ก็คือการแกะกล่องลาย Animal Crossing นะ จะเรียกว่าสีชมพูก็ได้นะ นี่เห็นไหมเขาจะบอกว่าเป็น Isabelle Aloha Edition นะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีทั้งตัวเครื่องนะครับผมสีชมพูนะ แล้วก็มีลาย Animal Crossing ซึ่งแตกต่างกว่าปกติของ Lite ไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มีแผ่นเกมให้ด้วยนะก็ในภาพที่เห็นตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นประกันศูนย์ไทยนะครับผมก็จะมีตา Synnex ขึ้นนะ ถ้าเราซื้อประกันศูนย์ไทยก็คือมันจะมี TH4 นะครับผมก็จะขึ้นว่าแบบ for sale in Thailand นะ นี่พอดึงออกมานะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวแผ่นเกมมาให้ด้วยนะครับ เป็นตลับนะสำหรับ Animal Crossing นะครับ ซึ่งก็รู้มาว่าเกมเดียวเนี่ยก็เล่นได้นาน เพราะฉะนั้นราคาที่เราเห็นนะครับสำหรับเครื่องนี้เนี่ยถ้าอยู่ในช่วงลดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเนี่ยก็ต้องไม่ลืมตัดค่าเกมไปด้วยนะ ค่าเกมแผ่นใหม่รู้ไหมว่ายังไงก็พันกว่าๆนะครับ อาจจะ 1,500 1,600 แถวๆนี้นะก็อาจจะเหลือตัวเครื่องจริงสักประมาณ 5,000 ซึ่งก็โอเคนะเครื่องสีชมพูนะ ซึ่งสำหรับลุงแมวเนี่ยสวยมากนะ สวยมาก สวยมากที่เด็ดจริงๆเนี่ยคือด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นลายใบไม้อะนะ อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างจากตัว Switch Lite รุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นสีชมพูเหมือนกันนะ คือลายใบไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงข้างๆปุ่ม Home เนี่ยจะเป็นตัวลายใบไม้เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันไม่ได้มาแทนที่ปุ่ม Home นะ มันเป็นแค่ลายเฉยนะครับ แปะลงไปนะ แต่ว่าถ้าเราเอามาเทียบกับตัว Nintendo Switch รุ่นเก่าอะ Switch Lite รุ่นเก่านะ สีเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ไม่ใช่สีใหม่นะ อาจจะเรียกได้ว่าย้อมแมว <laughs> ก็ไม่แน่ใจว่าเอาเครื่องเก่ามาทำหรือเปล่านะ เครื่องที่อยู่ในสต็อกนะครับ เอามาทำให้เป็นรุ่นนี้หรือเปล่า หรือว่าผลิตใหม่นี่ไม่แน่ใจนะ แต่สีเหมือนกันเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้เป็นสายสะสมนะ แล้วก็มี Switch Lite สีปกติอยู่แล้วนะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะ เพียงแต่มันเพิ่มลาย เพิ่มความน่ารัก อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับผม Switch Lite ตอนนี้ถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นเนี่ย โอ้โห ราคา 3,000 นิดๆเท่านั้นเองนะ 3,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ก็น่าคิดอยู่นะ น่าคิดอยู่สำหรับคนที่อยากจะซื้อเครื่องแรก แต่ ไม่รู้สิ ถ้าเป็นลุงแมวอ่ะ ลุงแมวจะเอาลายนะ จะเอาลาย ลายมันสวยนะ เวลาเล่นทุกครั้งถือทุกครั้งก็จะรู้สึกว่ามันพิเศษ แต่ต้องไม่ลืมนะว่าลายพวกนี้ไม่ใช่ Limited Edition นะครับ ไม่ได้หมดไปนะ เพราะฉะนั้นน่ะเราสามารถที่จะรอมันลดราคากว่านี้แล้วค่อยซื้อก็ได้นะครับ ถ้าใครมีเครื่องอยู่แล้วนะ เป็นสายสะสมนะครับ ต่อไปนะเรามาดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมเขาชื่อลายนะครับว่า Timmy and Tommy Aloha Edition นะครับ เป็นลูกสมุนเจ้าทอมนุกอะนะ ซึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับ ในตัวแพ็กเกจก็จะมีตัวเครื่องสีน้ำเงินนะ แล้วก็แน่นอนด้านหลังก็จะมีลายเป็นรูปใบไม้เนอะ แล้วก็มีตัวเกมให้ด้วยนะครับ เป็นประกัน Synnex เหมือนกันเนอะ ถ้าถามลุงแมวเปรียบเทียบกับตัวสีชมพูลุงแมวว่าก็สวยเหมือนกัน สวยเหมือนกันนะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ก็ สีชมพูก็จะหวานๆแต่จริงๆสีน้ำเงินก็หวานอยู่นะเพราะว่ามันเป็นจริงๆไม่เรียกสีน้ำเงินเรียกว่าสีฟ้าแล้วกันนะสีฟ้าปนขาวเยอะนะครับก็สวยอยู่นะสวยอยู่นะครับตัวเครื่องด้านหน้าก็จะเห็นลายใบไม้นะที่เป็นตัวปั๊มเนอะแล้วก็มีด้านหลัง ดูกี่ครั้งก็ยังรู้สึกว่าสวยนะครับแล้วก็ตัว texture จับเนี่ยก็รู้สึกดีนะเป็นพลาสติกก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นพลาสติกแบบ พลาสติกสุดๆนะครับมันจะมีความมี texture อยู่นะเพื่อให้เราจับแล้วมันไม่ลื่นนะโอ้มันให้ประสบการณ์ที่ดีทีเดียวนะครับดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะทั้ง2สีอยากได้สีไหนนะครับผมก็ดูแล้วเป็นยังไงก็บอกกันมาได้นะลุงแมวอยากได้ทั้ง2สีเลยนะก็เดี๋ยวรอลดราคาก่อนนะเดี๋ยวค่อยเก็บไว้ในเป็นคอลเลกชันนะของแบบนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ โอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะ ไปละครับ